สวัสดีครับ วันนี้คอกแดนดอกบัวครับ แดนดอกบัว TRD ก็อยู่กับไทยหลังอานสีสวาทเพศเมียครับริบบิ้นสีฟ้ายับย่นย่นยูยี่ นะครับ ตอนนี้อายุได้ อ่าวันนี้วันที่สิบ ห้าสิบแปดวันครับห้าสิบแปดวัน ย่นย่นครับตัวหนึ่งลงไปเล่นข้างล่างตัวนี้ยัง ไม่กล้าลงนะครับยังยืนอยู่ที่ม้าหินอ่อนนะครับนั่งอยู่ม้าหินอ่อน นะครับ ดู ยับย่นย่นยูยี่นะครับดูหน้าเหมือนลิงอุลังอุตังเลย <laughs> มีเหนียงด้วย นี่ ดูครับดูความ น่ารัก มีใครสนใจอยากรับไปกอดแก้หนาวไหมครับ ห้าสิบแปดวันครับวัคซีนเข็มแรกไปเรียบร้อยนะครับถ่ายพยาธิไปแล้วสองครั้ง นะครับเดินทางได้ทั่วโลก Around the world เช้าเช้าวันหยุดครับ มีโอกาสได้ มา เล่นกับเด็กๆ ยับย่นย่นยู่ยี่ครับ <laughs> ยับย่นย่นยู่ยี่ไทยหลังอาน หรือใครนะครับท่านใดนะครับเพื่อนสมาชิกท่านใด นะครับอยากมาชมความน่ารักอยากมาสัมผัสตัวเป็นๆก็เชิญได้นะครับที่คอกแดนดอกบัวครับพิกัดอุบลราชธานีครับอำเภอเขื่องในครับ ทรงสง่ามากครับตัวนี้และก็นิ่งด้วย มีการหลบกล้องด้วย น่ารักมากครับ ตอนนี้ ผมทำความสะอาดกรงเขาไว้นะครับก็จะได้ รอกรงแห้งนะครับก็จะได้ทำความสะอาดแล้วก็จะเก็บเข้ากรงนะครับกินอาหารเรียบร้อยครับ มีใครสนใจอยากรับหนูไปกอดไหมคะ หนูน่ารักนะ อืม อืม เออ ตัวนี้ลิ้นดำนะครับได้ลิ้นดำ ขนกำมะหยี่ลิ้นดำครับ น่ารักเกินห้ามใจ ส่วนไอ้เจ้านี้ ไม่สนใจนะครับเล่นอย่างเดียว นี่ ตัวนี้ลงไม่ได้ก็ต้องโดนจับถ่ายรูป น่ารักเกินห้ามใจ ฝากความน่ารักของเด็กๆคอกแดนดอกบัว นะครับไว้กับ ทุกท่านให้ติดตามด้วยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับข้อมูลการติดต่อก็อยู่ล่างคลิปนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับทุกเรื่องทุกเรื่องราวเกี่ยวกับสุนัขไทยหลังอานนะครับซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากันครับ เป็นเรื่องของความพอใจ นะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคอกแดนดอกบัวครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ